แข้งใสแข้งใสนี่จะเป็น ของดูคาไบนะฮะถ้าไม่ใส่ครอบแข้งใสใช่ไหมเป็นความอันดับแรกก็สวยงามสองก็จะเป็นเกี่ยวกับ ก็สวยงามอ่ะ
สวยงามอะไรนะพี่เนาะ
สรุปสวยงามครับ
สวยงามมากเลยเนาะ
โอเค มาดูอีกตัวนึงก็จะเป็นชุดกระทุ้งหลังนะครับเป็นของเบมโบให้จะมาจากโรงงานเลยนะครับเนี่ยตัวนี้
โอ้แบมโบทั้งคัน
ผมนิก LM Rider นะฮะวันนี้ผมก็จะมาพูดสาระเกี่ยวกับ
นี่
V4S นะครับว่ามันดียังไง
ครับผม มันดียังไงโอ้โหดูเจ้าของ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 
นะครับ ควรใช้ไหม มึงคิดดูแม่งเฮียส่งผมกลัวน้ำยาปลุก
โอเคครับผมน้ำยาปลุกผมต้องเข้าจังหวะนี้แล้วครับผมติดต่อมาที่ช่อง NIK LM นะครับผม นี่นะครับผมท่านใดมีน้ำยาปลุกผมดีๆเซรั่มปลุกผมดีๆนะครับ จ้าง NIK LM ไปรีวิวได้นะครับผมเห็นผลไม่เห็นผลเราติดต่อได้ดูที่หัวของท่าน
โอเคโอเคโอเค
NIK LM มาเรามาดู V4 กันเร็วๆมาเลยพี่
โอเคจากที่แต่ก่อนที่รีวิวแบบไร้สาระกันไปนะครับตัวนี้เป็น
ใช่
V4S นะครับซึ่งทำลายเป็น ลาย Superleg นะครับตัวนี้
superleggera ใช่ไหมพี่
superleggera นี่จะเป็นลายพิเศษของ Ducati นะครับก็จะมี 1199 Superleg 1299 Superleg นะครับ แล้วก็ V4 Superleg ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับแต่ตัวนี้เป็น V4 Superleg ที่ติดสติกเกอร์เอานะครับ รายละเอียดของแต่งนะฮะเราจะมาไล่ตั้งแต่ชิ้นบนกันก่อนนะครับชิ้นบนนี่ที่เห็นเราเห็นตัวนี้เป็นชิวหน้าเดิมนะครับที่ไปหุ้มฟิล์มมานะครับ
ชิวหน้าเดิมใช่ไหมพี่
ฟิล์มหน้าเดิมตัวนี้ก็จะเป็นอุดกระจกนะครับกระจกเดิมของมันจะเหมือนกับ แมลงอะไรไม่รู้เวลาเราใส่นะ
แมลงอะไรก็ไม่รู้
ส่วนข้างหน้านะครับจะเป็นไฟ LED แบบโปรเจคเตอร์โคมข้างในแล้วก็จะเป็นไฟ Daytime Running Light นะตัวนี้
โอ้สุดอีกแล้วครับผม
ให้ความโดดเด่นสวยงามนะครับ ส่วน ล้อหน้านะครับ ชุดหน้าจะเป็นโช้คหน้าแบบหัวกลับ upside down นะครับเป็นของนี่ครับ Öhlins นะฮะ Öhlins มาพร้อมกับแม่ปั๊ม M50 รุ่นใหม่นะฮะตัวนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นสวยงามเป็นทรงรุ่นใหม่เลยนะ
ทรงรุ่นใหม่เลยใช่ไหมพี่
แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าเป็นระบบ combine brake หรือเปล่านะเพราะว่ามีการกระจายแรงเบรก
โอ้เป็นการกระจายแรงเบรกเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการล้มของ Evotech นะครับ แล้วก็จะเป็นการหม้อน้ำของEvotech เหมือนกันนะครับคราวนี้จะเน้นไปทาง Evotech นะครับ โอเคครับมาดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับชิ้นต่อไปก็จะเป็นครอบแข้งใสแข้งใสนี่จะเป็น ของดูคาไบนะฮะถ้าไม่ใส่ครอบแข้งใสใช่ไหมเป็นความอันดับแรกก็สวยงามสองก็จะเป็นเกี่ยวกับ ก็สวยงามอ่ะ
สวยงามอะไรนะพี่เนาะ
สรุปสวยงามครับ
สวยงามมากเลยเนาะ
โอเค มาดูอีกตัวนึงก็จะเป็นชุดกระทุ้งหลังนะครับเป็นของเบมโบให้จะมาจากโรงงานเลยนะครับเนี่ยตัวนี้
โอ้แบมโบทั้งคันโอลินทั้งคันเลยนะพี่
ของแท้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ ที่ <coughs> เราเห็นเลยคือท่อนะครับ Akrapovic นะครับตัวนี้เป็น full system นะครับราคาก็เจ็บปวดอยู่นะ
เท่าไหร่พี่
ถ้าเห็นเขาซื้อแยกนะราคาท่อชุดนี้ประมาณ 300,000 นะครับ
โอ้โห ท่อเลยนะพี่
ถ้าใส่ท่อชุดนี้สิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือ part ตัวนี้นะครับตัวนี้ยังถ้าเกิดท่อเดิมมันจะเต็มตรงนี้ถ้าเกิดใส่ท่อตัวนี้มันจะมี part ตัวนี้เสริมมาด้วยนะฮะตัวนี้เป็น fairing เป็นคาร์บอนทั้งหมดเลยนะครับข้างในจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะ มาดู ส่วนล้อหลังนะเป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ เป็น pro arm นะครับ
อ๋อ
pro arm นะฮะแล้วก็จะมีนี่ครับ จะมีไฟ เลี้ยวในตัวนะครับ
ไหนพี่
ไฟท้ายที่มีไฟเลี้ยวในตัว
โหเหมือนทอเลยเนาะเหมือนรถทออ่ะ
นะครับ แล้วก็ขออนุญาตเปิดไฟเลี้ยวหน่อยนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะ
โหสุดอีกละของแต่ง
แล้วก็มาดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นี่ฟังจาก TikTok ของพี่เอกมานะครับ หน้าตา
<laughs>
<laughs> ก็จะมีไม่กล้าเล่นนะครับ
ชัดเหมือนทีวีเลยพี่
ก็จะมีพวกปรับ โหมดต่างๆเซต ABS สามารถปรับค่าได้นะฮะ ABS ปรับค่าได้ โช้คสามารถปรับค่าได้นี่มาดูประกับที่ ตัวนี้เลย ประกับที่มือมันคล้ายๆกับจอยเกมเนี่ยจอยสติ๊ก
จอยเกมเลยนะพี่ไม่รู้มีปุ่มอะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะเลย
ใช่ ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ ละเอียด sensitive นะครับ รู้ไหมว่ารถ Ducati นะครับน้อง Ducati พวกตระกูล
ครับพี่
Ducati เนี่ยถ้าเกิดถอดเครื่องยนต์กับ พวก fairing ออกนี่ก็จะกลายเป็นซากเลยนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างของตัวรถมันจะติดกันอยู่กับเครื่องยนต์
โอ
เครื่องย้นต์เปรียบเสมือนแกนกลางนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ V4 นะครับ
V4 ใช่ไหม
แต่ จะมีคนเข้าใจผิดว่าเครื่องยนต์มันจะเป็นเครื่อง L twin เหมือนกับpanigale ตัวพวก 1199 1299 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ V4 ที่เราเห็นตรงนี้นะตัวนี้นะมันเป็น frame นะครับ
นี่พี่
ตัวนี้เป็น frame ที่
โอ้ตัวนี้เหรอพี่
ใช่ครับ frame ที่เป็นช่อง ram air มาเลยครับเนี่ยเป็น subframe เครื่องมาอุ้มเครื่องไว้แค่นะยึดติดกับเครื่อง
โอ้อุ้มเครื่องถึงแค่นี้ใช่ไหมพี่แล้วก็
นะครับ แล้วสิ่ง หนึ่ง
swing arm ยึดกับเครื่องเลยเหรอพี่
ใช่ครับ swing arm ยึดกับเครื่องเลยทุกอย่างที่พูดว่า pro arm ไม่ใช่ดิ ทุกเครื่องเป็นแกนกลางนะครับ
โอ
แล้วก็มาดูตัวนี้
้
พี่ชอบมากเลยที่ยังไม่ได้รีวิวลงช่องพี่คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นกันล้มนะครับ
ไหนพี่โอ้กันลม
ตัวนี้กันล้มเห็นไหมนะดูฝั่งนี้ก็ได้เป็นกันล้มนะครับ
เห็น
เองไปยืนข้างหน้า
โอเค
กันล้ม RNG ถามว่า Ducati Panigale V4 กันล้มมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้ครับ
โห เนี่ยนะพี่
ใช่ครับกันล้มครับมานี่คือกันล้มเองก็
โอ้ แล้วมันกันล้มยังไงพี่
ถ้าล้มแปะมันก็จะไม่ชนนะครับ มันจะ
อ๋อ
กระแทกนี้ก่อนนะครับ เห็นไหม
อ๋อคือกันเฟรมกันเครื่องใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อเรากันภายในเราไม่ได้กันภายนอกเหมือนรุ่นอื่นเนาะรุ่นอื่นส่วนมากจะกันแค่แข้งด้านนอกแต่คือ
อีกอย่างหนึ่งก็ ใช่ครับ แต่ถ้า ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องล้มเลยห้ามล้มนะครับรถ
ไม่ต้องล้มมันละดีแล้วเนาะพี่เนาะมันไม่คุ้ม
ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นโช้คหน้ามาดูเรามาดู กันสะบัดจะเป็นของ Öhlins นะครับไฟฟ้านะฮะ
โอลิน
Öhlins ไฟฟ้า แต่ของเองนี่เป็น KYB นะครับของ G
KYB ใครจะบ้า
และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของสำหรับรถรุ่นนี้คือ สำหรับรุ่นนี้ก็คือเป็นคลัตช์แบบไฮดรอลิกนะครับน้องมาดูไฮดรอลิกคือเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับ
คัด น้ำมันใช่ไหมพี่โอ้โหนี่ไงปกติเราเป็นคลัตช์สายเนาะ
ใช่ครับเขาเรียกว่าคลัตช์ไฮดรอลิก ใช่ครับดูในมีปั๊มนะครับเป็น
รถทั่วไปเราเป็นคลัตช์สาย
Brembo ให้จากโรงงานเลยให้ความสวยงาม
โอ้โหคุ้มๆเลยนะพี่ทั้ง Brembo ทั้งปั๊มนี่คือปั๊มเดิมจากโรงงานนะพี่ตัวนี้
มาดู ใช่ตัวนี้คือชุดแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับ
V4 ดิโห
ชุดแต่ง
ของแต่งคุ้มๆเลยนะพี่
ของแต่งมาจากโรงงานเรามาดูชุดนี้กันต่อแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับเป็น
พระเอกของเรา
เขาเรียกว่าพระเอกของเราเป็นโช้คหลัง Öhlins ไฟฟ้าเป็นของ TTX
โอ้โห
ตัวนี้นี่ TTX นี่เราจะเห็นตัวอยู่ที่ R1M นะครับ R1M นะมีนะ พวก R1M แต่ส่วนมากที่
R1M ใช่ไหมพี่
R1 ที่เขาวิ่งในสนามจะเป็น TTX แบบสามารถปรับ Fully Adjust ด้วยมือนะครับ
อ๋อครับผม
ปรับ อันนี้ครับ ฝากพวก อะไรนะ คอมมิชชั่นนะครับ
ปรับค่ามันได้นะพี่เนาะเอาไปลงสนามเลยใช่ไหมพี่
ใช่เซตค่าได้ ใช่ครับ
คือมันเป็นรถคล้ายๆรถแข่งที่ขับบนถนนได้ปรับงานเพื่อมาใช้บนถนนนะพี่ปรับมาพัฒนามาเพื่อใช้บนถนน
ครับ ใช่ครับ ใช่ อีกอย่างหนึ่งนะครับท่อนะครับท่อพวกบังข้าวหลามหนองมนเองมาดูนี่
บังขลามน้องมน
มาดูตรงนี้
ไหนมีอีกข้างเหรอพี่โอ้ยสมพอแล้วเนาะมันแพงเนาะพี่เนาะ
ใช่ ตัวนี้มีสองข้างนะครับเห็นไหมแตกต่างมากเลยนะครับ
เห็นครับพี่โอ้สมพอแล้วมันแพงอะเนาะ
ใช่คือท่อมันแทงเห็นไหมชุดนี้เป็นชุด
นี่
ปั๊มคลัตช์ไฮดรอลิกมันมาตรงนี้
โอ้โห
เห็นไหมเป็นขี้สนิมขึ้นแล้วนะฮะ
รถไม่ได้ขี่เลย
อันนี้ตัวนี้ที่เราเห็นเป็นตัวครอบนะเป็นพลาสติกครอบนะครับ
ถ้า V4 V4S ตัวนี้เดิมๆออกศูนย์นี้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่พี่
V4 ตัวนี้อยู่ที่ล้านนิดๆครับ
โอ้โห
อยู่ที่1 ล้านนี้
motorcycle คันเป็นล้านนะครับทุกคน
ใช่ครับ ถามไหมว่า V4S กับ V4 ธรรมดาแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันยังไงครับพี่อยากทราบเหมือนกัน
อันดับแรกหนึ่งคือกล่องละอันดับแรกกล่อง ECU ECM
อ๋อ
2นะครับก็จะมีโช้คที่มันเป็น
โช้คใช่ไหมพี่
คล้ายๆกับโช้คของรถบ้านนะเหมือนกันแต่ตัวนี้มันจะเป็นโช้คไฟฟ้านะฮะโช้คหลังก็จะเป็นไฟฟ้านะฮะ
อ๋อ เป็นไฟฟ้า
น้ำหนักก็
โอ้ยแสงแหมนี่คือยังไม่ได้ปรับเลยนะเนี่ย
เป็นยังไงพี่
น้ำหนักก็อาจจะหนักกว่านิดนึงนะครับ
อ๋อหนักกว่านิดนึงใช่ไหมพี่
ครับ โอเคนะครับรายละเอียดตัวรถก็มีแค่นี้นะครับส่วน
นี่แหละเรามารีวิวกัน
มันสตาร์ทได้ไหมขออนุญาตฟังเสียงนิดเดียวเนาะนิดเดียวขอนิดเดียวครับ
สตาร์ทเนาะขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงเนาะ นิดเดียว
เกรงใจแต่ขอไม่เบิ้ลนะครับ
ขอไม่เบิ้ลเนาะฟังเสียง
โอเค
V4 กันแล้วกันนะทุกคน
มาดูกันนะครับ
ดูหน้าปัดเรือนไมล์กัน
เดี๋ยวว่าให้มาดูตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูใหม่ ตัวนี้ทำการแฟดกล่องมาแล้วมันจะขึ้นคำว่านี่ครับดูนะครับตัวนี้
ครับพี่
เห็นไหม Racing Evo นะครับ
โอ้ Racing Evo
Racing Evo คือว่าสุดท้ายแล้วกล่องมันอ่ะ โอเคนะครับมาดูเสียงท่อกันเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับสตาร์ทให้ฟังนะครับกดมันค่อนข้างที่จะคล้ายๆจะติดยากนะ มันไม่สามารถตกเกียร์ได้นะครับถ้าเกิดมันยังอยู่ในรอบดูสังเกตเลยไหมมันจะขึ้นว่า side stand เราไม่สามารถยกได้ เพราะว่าเรากำคลัตช์เหมือนกับ
อ๋อกำคลัตช์มันจะดับใช่ไหมพี่ตรงนี้ใช่ไหม
พอแค่นี้
อ๋อพอแค่นี้เดี๋ยวตำรวจลง
มันเหมือนคล้ายๆกับ S พันนะครับตัว S พันมันก็ถ้าเราไม่เข้าเกียร์หรือกำคลัตช์มันก็จะไม่ดังนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้สาระดีๆจากช่อง NIK LM Rider นะครับขอจบคลิปนี้สวัสดีครับ
ดีครับขอบคุณครับขอบคุณพี่นิกนะครับวันนี้ที่มา
ครับผม สปอนเซอร์
ช่วยโปรโมทช่องของผม